สวัสดีครับผม Kod Meung Nam Dam ครับ เดี๋ยวเพชรดำมาเก็บนกป่ามีเขาร่วมครับ บริออกสามสี่มือแล้วครับเพชรดำ เดี๋ยวรอรุ่นครับเก็บได้พอได้ครับ หกโมงยี่สิบนาทีครับมือนี้ โดดกระโดดครับ ป้าน่าจะเสียงกลางครับ เพชรดำเสียงใหญ่กว่าครับนกป่าน่าจะเสียงกลางครับ เอา อืมว่างห่างไปหน่อยนึงครับ ว่างพะเนียด ห่างจากหัวเสาไปหน่อยนึงครับ ไปเบิ่งไม้ครับ ขามขว้างครับนี่ครับ ถนนขามขว้างครับ นกเขาไฟครับอันนี้ เอาเหยียบแล้วครับอือก็เลยพอเห็นภาพไกลๆครับ เฮ้ครับ เก็บได้ครับเสานี้ครับเพชรดำนี้ครับ เดี๋ยวเป็นสภาพไม้ครับ อันนี้ตรงไม้นี่เป็นตรงไม้ที่ไอ เอานางนกตัวออกมาแล้วครับ นะครับมีขันอยู่นี่ ตัวหนึ่ง กุกเดียวเสียงกลางครับ กลางบวกจักหน่อย เดี๋ยวเสียวอีนางนกต่อขึ้นนี้แล้วครับ เอามานํยังบ่ได้ขึ้นอยู่ครับนี่ เอาเพชรดำมาเลยเอาไปขึ้นฟังพุ่นแล้วว่าที่นี่ก็เลยขี่รถมานี่เลยก็ แป๊บเดียวมีเขาร่วมแล้วครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชมติดตามครับผม